สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ Winya พาเที่ยวนะครับนะ เริ่มคลิปขึ้นมาเห็นตะเวนกำลังสิตกฝั่งโขงนะครับ ริมโขงเนาะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเนาะนะครับ โอ้ยเรือเขาเจ้ามางามแท้แสดงเรือแข่งเนาะครับผม เรือแข่งเรือแข่งเห็นเรือแข่งสวยงามเลยเรือแข่งสวยงามเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับพาชมบรรยากาศริมโขงนะครับ ริมโขงที่เมืองหนองคายก็คืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเขตนี้นะบริเวณนี้ที่ว่าจะบัวบั้งไฟพญานาคขึ้นมากที่สุดคือจุดนี้นะครับโอ้บรรยากาศเทคอนกรีตเลาะเลยครับเลาะเทคอนกรีตเลาะเลยนี่เลาะริมโขงไปเลยเลยครับลาดเลยโอ้สวยงามครับนี่ครับบริเวณนี้แหละที่บั้งไฟพญานาคขึ้นหลายๆที่เขาจะมาเบิงแต่ว่าแปลกใจว่าคือคือคือน้ำคือกว้างแท้นะครับน้ำจุดนี้กว้างมากยืนอยู่ตรงหน้าวัดเพิ่นนี่นะครับพระอาทิตย์กำลังรับริมโขงตรงนั้นสวยงามมากบรรยากาศนะครับเมืองหนองคายอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายดีครับเด้อนี่นะครับผมอยู่ตรงวัดไทยนะครับเพิ่นว่าเป็นวัดไทยไหมครับแม่นบ่เนาะท่านเว้าผิดขออภัยนะครับผิดป้ายอยู่เออนี่ทางลงไปมันนะครับเอ้าทางลงจังไดคือบ่มีบันไดลงนี่ครับจุดนี้สิเป็นแพหรือใดนะครับเนาะช่วงน้ำขึ้นหลายน้ำหลายก็สิหลายเนาะเพราะว่าช่วงมีงานบั้งไฟพญานาคประชาชนคือสินั่งเต็มเบิดนะแถวนี้นะบริเวณนี้เนาะโอ้น้ำโขงช่วงนี้กว้างมากไหมพี่น้องโอ้กว้างมากนะครับไม่น่าเชื่อเลยนี่มึงดูกว้างมากฝั่งนั้นเป็นสปป.ลาวนะครับบ้านพี่เมืองน้องเฮาเลยเด้จ้ะห่างมากเลยน้ำโขงจุดนี้เนาะเขามีประชาชนยังมาเล่นมาหาแนวอยู่แนวกินอยู่เนี่ยครับเอ้าคือเสียงมีพระเทศน์นะนะครับบ่ฮู้คือกันนะครับว่าเป็นจังใดเดี๋ยวย่าสิพาเลาะไปเบิ่งนี่เห็นปะก็มีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวมาปูสาดปูเสื่อนั่งริมโขงนะครับเอ้าเพิ่นมีหยังเนาะจุดนี้นะครับนี่ตรงนี้บ่ฮู้ว่าเป็นวัดวัดชื่อวัดหยังนะครับเนาะจุดนี้บ่แน่ใจนะครับประตูวัดเพิ่นอยู่ตรงโน้นนะโอ้บรรยากาศพระอาทิตย์นะครับ อีเครื่องอีเครื่องขึ้นตัวนี้ยอดนี่พอดีเลยพี่น้องบุญเนาะ ช่องนี่พอดีประตูวัดไปเลยนะครับ เอาอีเครื่องขึ้นฝั่งนี้ ทิศตะวันออกฝั่งนี้นะครับเด้อพี่น้องตะวันออกฝั่งนี้นะ ตะวันตกฝั่งนี้ นะครับนี่ งงงงทิศจักหน่อยว่างั้นนะครับ เฮ้ยสวยงามขนาดนี้พี่น้องสวยงามมากๆเลย สวยงามมาก เดี๋ยว สวยงามเหลือเกินสวยงามเหลือเกิน ครับ เห็นบรรยากาศจังซี่แล้วโอ้ยสดชื่นนะครับพี่น้อง คันมีโอกาสก็ลองพาครอบครัวมาเบิ่งนะครับที่พักก็สะดวกสบายนะครับ คันมายามกลางเว็นนี่อากาศสิร้อนแรงบ่บ่บ่ทันได้ทราบเนาะนี่นี่ท่อง Winya พาเที่ยวมาประมาณ สี่ทุ่มแล้วนะครับหกโมงกว่าเพราะว่าหน้านี้มันมันเป็นหน้าร้อนตะเว็นอาจจะบ่ตกดินเร็วนะครับเนาะ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเนี่ยพี่น้องน้ำไหลแห้งๆน้ำโขงมา กว้างมากนะพี่น้อง ผู้ใดลอยขวมได้นี่เก่งมากเลยเนี่ย นะครับกว้างมากเลยเนี่ย พี่น้องทั้งพี่น้องเขาปอลาวเฮาเนาะ พี่นานพี่เมืองนอกเฮาเนาะครับ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเป็นจังใดแหน่ฟังนู่นเนาะ นะครับไปย่างไปเบิ่งบรรยากาศ นะครับ อืม ชมไปเบิ่งว่าจุดใดบ้างนะครับเนาะ นะก็ยังมีพี่น้องประชาชนเพิ่น ออก มานะครับยังออกมาเที่ยวนะครับยังออกมานั่งทานอาหารนะทานอาหาร นี่นะครับ นั่งทานอาหารอยู่นะครับกับ ปรากฏว่า ตา ร้านเอียงเนาะร้านเพิ่นนะครับเนาะ นะครับนี่ ก็บ่ฮู้ว่า Winya พาเที่ยวนะครับ บ่เคยมาจักเที่ย ตั้งแต่เป็นอ่า เขาเรียกว่าบั้งไฟพญานาคจุดอำเภอโพนพิสัยนี่ ก็ข่าวออกหลายช่องนะครับทีวีหลายช่องก็มาถ่ายทำเรื่องบั้งไฟพญานาคเนาะ นะครับ เพราะว่ามันก็บรรยากาศนะครับโอ้ข้างหน้าคือสิงามแท้ข้างหน้าพุ่น นี่ย่างไปเบิ่งนะครับเนาะ จริงๆแล้วนี่เพราะว่าจุดนี้ถนนนี่นะครับ จุดนี้ถนนตรงนี้อาจจะเป็นสำหรับ สำหรับ ให้รถแล่นนะครับตรงที่ประชาชนย่างอาจสิอยู่จุดนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าประชาชนสิย่างอยู่จุดนี้นะครับนี่ นะครับอ่ะเดินย่างไปเบิ่ง นะครับ
ถ่ายอยู่ เดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อน
อืมนะครับ ครั้งแรกนะครับ บอกตรงๆเลย Winya พาเที่ยวบอกครั้งแรกนะได้มาในจุดนี้นะครับ มาเห็นแบบนี้นะครับ เขาขายที่ดิน โอ้ มีเพลงพี่น้อง ในจุดนั้นมีเพลงนะ Winya สิบ่ไปนะฮะ ตัวนี้มีโดมนะครับ โอ้ หันเฮาย่างไปเบิดนี่คือสิงามเนาะ นะครับ ย่างเบิดเข้าไปเลาะเบิ่งเบิดคือดีนะครับ นี่จุดนี้ เอ้า มีมีศาลาทุกจุดนะครับ มีขั้นไดลงอยู่นะครับ นี่ผมว่านะ น่าสิเป็นที่เป็นทางที่คนเดินนะ สิมีให้ประชาชนเดิน เดินในร่องนี้นะครับ ร่องบนนี่ เป็นถนนคอนกรีตอย่างงามเลยนะ อ่า สำหรับรถแล่นนะ เอ้า เอาย่างไปเบิ่งศาลาตรงนี้ เอาคือเอียงๆสิ หรือเขาเจ้าเฮ็ดเป็นรูปแบบนี้นะครับนะ เปิดโถพี่น้องเอ้ย โอ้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  บ่กล้าย่างไปไกล ปื๊ดมาจุดนี้พี่น้อง เห็นแม่น้ำโขงบ่ โอ้ กว้างขนาดเดียว ซูมเบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่ง นี่เอา นี่ เบิ่งน้ำโขงดูนี่พี่น้อง กว้างมาก เห็นปะบรรยากาศ อืดที่โต เบิ่งจุดนี้ไป เบิ่งจุดนี้ ผม ผมก็ย่านไม้หักนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าไม้ ไม้ที่ศาลาที่ Winya อยู่ตัวนี้ แน่นหนาส่ำใดนะครับนะ เดี๋ยวหาหา <laughs> นะครับ มัน มันบ่ฮู้นะครับ มัน มันค่ำแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีฮูหรูฮูหยังอยู่ไหมครับเนาะ เอา เอาส่ำนี้นะพี่น้องนะ ข้าจะถ่ายคลิป ถ่ายคลิปบ่ได้เบิ่งเดี๋ยวหรูลงนะครับ นี่ ผมดู ฟังโขงลงพูนนะครับ พูน เห็นบ่พี่น้อง ความสวยงาม โอ้ มีเขาเจ้าออกกำลังกายนะจุดนั้นเนาะ อาจจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายเนาะ นี่ครับ เป็นโดมน่าจะเป็นจุดกลางของในตลาดอำเภอโพนพิสัยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปจักหน่อย ไปแอบเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่อยู่หั่นจุดนั้นนะครับ แล้ววิวที่ข้างหน้าเฮาที่เห็นเนี่ย ปู๊ด ภูเขาไหม ภูเขาทางฝั่งสปป.ลาวงามขนาดเลยนะครับเนาะ เอาดิไปรอๆๆไปเบิ่งพี่น้องเนาะ ครับบรรยากาศนะครับเนาะ เบิ่งดูจุดนี้ อยู่บนศาลาซะแล้วนะ ย่านมันหรูครับผม เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เอา Winya พาเที่ยวสิย่างเลาะมาที่โดมนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ฮู้จักว่าโดมนี่เป็น เป็นจุดตลาดหรือจั่งใดนะครับ บ่ทันฮู้ Winya เองบ่ทันฮู้รายละเอียดว่า โดมตรงเนี้ยเป็น เป็นสำหรับมีงาน ช่วงมีงานบ่นะครับ ช่วงมีงาน เอ้า มันก็จะปลูกผักปลูกหยังได้ดีล่ะ จุดนี้หรือมัน มัน มันชาวบ้านหรือมันหน่วยงาน อ่า ทางเทศบาลหรือจั่งใดมาเฮ็ดเนาะ บ่ทัน บ่ทันรวบลาทราบละเอียดนะครับเนาะ ผมมาค่ำๆนะครับ มาเบิ่งค่ำๆ นี่สิทุ่มแล้วเด้ครับเนี่ย ที่ Winya มาเนี่ยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งจุดนั้น เขาเจ้าเต้นอาราบิกจะไปไหนเนาะ ไปเบิ่งครับ อืม แต่มันสิมีเสียงเพลงซะบ่พี่น้อง คันมีเสียงเพลงอาจสิบ่ได้เด้เนาะ เนี่ยโดมใหญ่เด้ครับ โดมอยู่จุดนี้นะ ถ้าพี่น้องทราบก็ลองบอก Winya เด้อครับ จุดนี้เห็นบ่ เนี่ย อืม โอ้ยมีพญานาคปาดที่ตัว อู้ยามเว้นคือสิงามนะครับเนาะ บ่แน่เด้อครับมื้อเช้านะครับมื้อเช้า Winya พาเที่ยวอาจสิ อาจสิ มาแอบถ่ายพี่น้องเบิ่งอำเภอโพนพิสัยเนาะเนาะ อาจสิยามเช้ามันสิเห็นชัดเนาะ อืม อืม นี่ไหมเป็นสถานที่เอา สถานที่ ออกกำลังกายเนาะ เต้นแอโรบิกบ่เต้นแอโรบิกเนาะพูดน่ะ ม่วนเลยนะครับ อาจสิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องอืม นี่เห็นบ่ อืมโอ้ยสิมีเสียงเพลงจักหน่อยนะครับขออภัยนะครับ โอ้นะครับเห็นบ่ นะครับนี่เห็นบ่ คนอ่าอำเภอโพนพิสัยนี่สุขภาพดีนะครับเนาะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับนี่ จะเป็นทั้งหน่วยงานของ อ่าในตัวอำเภอเองเพื่อนอาจสิจัดสรรเนาะ ให้มีการมาเต้นแอโรบิกออกกำลัง อืมสุขภาพคนอำเภอ โพนพิสัยนี่ดีนะครับดีโอ้ไปรูปพญานาคตรงนี้ไงพุ่นปะไปเบิ่ง ว้าที่สุด เดี๋ยวมื้อเช้านะครับ Winya พาเที่ยวนะครับคันหันมีเวลาพอนะครับ Winya คาดว่าสิสิพาถ่ายเลาะริมโขงเบิ่งแล้วก็เลาะพาพี่น้องเที่ยวในอำเภอ อำเภอโพนพิสัยนะครับ อำเภอโพนพิสัยนะครับ นี่เห็นบ่เขาเจ้า เออพี่น้องเบิ่งดูครั้งแรกนะ Winya มา ขับรถผ่านดูดูครับมา ปีละเที่ยวสองเที่ยวได้มามาจุดนี้นะบ่เคยมาเลาะ ฝั่งโขงแบบนี้เลยนะครับ แต่มื้อนี้ได้มาเห็นแล้ว อืมนะครับเห็นไหมครับรู้สึกว่าเมืองไทยเรา ไม่ไปไม่รู้จริงๆครับคันเฮาบ่ไปบ่รู้จริงๆว่าจุดไหนแน่ที่สวยงาม แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด มีดีทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าเฮาสิมาหาเบิ่งบ่เฮาสิมาติดตามเบิ่งบ่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเมืองไทยเฮาไม่ไปไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นนะครับนะสิ่งเหล่านี้นะครับนะ อย่างจังซี่เห็นบ่ สวยงามมากนะจุดนี้พี่น้อง พญานาคเชื่อบ่ ผู้ใหญ่ก็ยังบ่ยังบ่เลยบ่ฮู้เลยว่าพญานาคเพิ่นสวยงามขนาดนี้นะครับเบิ่งดู พญานาคสวยงามมาก นะครับสวยงามมากนะตอนนี้ อือหือ นะครับ พญานาคเจ็ดหัวหรือไม่น่าจะใช่เนาะ ว้าดกว้างขวางมากครับ Winya ย่างมา เพราะมันเป็นรอยหลายร้อยเมตรแล้วย่างมานี่มาเห็นจุดนี้นะครับเนาะ โอ้คือกัน โอ้สุดยอดนี่ นี่เพิ่นว่าจังไดนี่ พญา พญาพิสัย สัตนาคราชสัตนาคราชนะครับ โอ้อภยานนะคณะนะครับ อืมโอ้ยสุดยอดนะครับ สุดยอดมาก โอ้ย Winya ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละนะครับคันบ่มาบ่รู้บ่ดูบ่เห็นนะครับ สาธุเด้อสาธุเด้อนะครับ นี่ถึงเวลาสิไปกราบไหว้ภาพอาจสิบ่ชัดนะครับเด้อเพราะมันเป็นยามกลางคืนแล้วเด้ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับนาฬิกาตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะเบิ่งดูพญานาคราชสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุนะครับอืมสวยงามมากนะครับ สาธุสาธุสาธุสวยงามขนาดเลยนะครับพญานาคราชนะมึงสวยงามมากนะครับนะอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ จุดนี้นะอยู่ติดฝั่งโขงนะครับอยู่ติดฝั่งโขงสวยงามมากนะครับ จุดนี้สวยงามมากทีเดียวดูนะครับโอ้ยนะครับนี่ฝั่งนี้ก็อ่าฝั่งขวามือเขาก็สิติดฝั่งโขงฝั่งขวาโขงจุดนี้เป็นยังจังกว้างมากเนาะเพราะว่าแหล่งโอ้ยอีกจุดหนึ่งพุ่นอีกจุดหนึ่งอยู่พุ่นก็มีครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งนะครับสุดยอดไปดูอีกอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะครับ เห็นพญานาคจุดหนึ่งอยู่หันสวยงามมากนะครับนะไปไปดู ไปดูไปดูนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ อ่าอำคนอำเภอโพนพิสัยเองนะครับ เพิ่นก็ได้มาออกกำลังกาย เป็นอ่าเห็นแล้วดีใจนำเพิ่นเนาะชื่นชมเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งที่ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเดินออกกำลังกายยามแลงสวยงามนะบรรยากาศณตอนนี้นะคนนะบรรยากาศนี่เห็นบ่โอ้ยสวยเลยครับ สวยงามมากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเด้เนาะมึงดูครับมันจะป๊าดตัวพี่น้องอืมสวยงามสวยงามอำเภอพิสัย จังหวัดหนองคาย จุดนี้โอ้สวยงามมากนะครับ ไปไปเบิ่งพี่น้องแล้วมื้อเช้านะครับ มื้อเช้าหรือคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อนี้ไปนะ อ่า Winya ก็สิมาถ่ายตอนยามเช้าเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนะอาจจะมาไหว้ขอพรเพิ่นจักครั้งหนึ่งนะครับ ได้ได้ได้มาแล้วก็มาไหว้พญานาคนะป๊าดสวยงามจ้ะพี่น้องอืมเห็นบ่ครับ สวยงามมาก นี่นี่ นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก โอ้ วันนี้ วันนี้วันพระนะครับ สิบห้าค่ำเด้อพี่น้องนะครับ วันพระใหญ่เด้อมื้อนี้เนาะ ป๊าดแต่พี่น้องคือสวยงามแต่ยังสิได้ภาพงามๆ อู้เพิ่นมีบันไดลงไว้นี่ เพิ่นมีบันไดลงหน้าวัดเพิ่นมานี่พร้อมพี่น้อง เนี่ย ลงสระน้ำตรงนี้เลย เนี่ยแม่น้ำโขงเนาะ สวยงาม สวยงามมากนะครับ อืม ไม่ละเมืองไทยนะครับ เมืองไทย ไม่ไปไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นจริงๆพี่น้อง เห็นแล้วสวยงามมากนะครับ โอ้ย สาธุ สาธุ มีของขายยามแลงพร้อมเลยครับ โอ้โห จุดนี้เขาจะเว้นไว้ครับหน้าวัดเนาะ หน้าวัดต่อไปหันไปก็เป็น เป็นคือกันฟังผม เดี๋ยวมื้อเช้านะครับ คลิป คลิปต่อไปนะ คลิป หลังจากคลิปนี้คลิปต่อไปนะครับ ก็สิถ่ายเลาะยามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศเนาะ อืม สวยงามมาก สาธุ สาธุ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับ โอ้ สาธุ สาธุ นี่มึงดู พี่น้อง เห็นบ่ ความสวยงาม อุ้ย มาค่ะ พี่น้อง พี่น้องมายามคืนสิสวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลยนี่ โอ้ย มันมีทางลงพร้อมเห็นปะ อาจสิมีบุญมีงานต่างๆก็สิลงไป อ่า ลอยกระทงสิเนาะ ก็สิไปลอยกระทงตรงนี้หรือช่วงบั้งไฟพญานาคเนาะ อาจสิลงเที่ยวตรงนี้เนาะ นะครับ เนี่ยสวยงามมาก มีย่างต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ วัดอย่างน้อย วัดไทย โอ้ วัดไทยครับตรงนี้ มีวัดไทยนะครับ สาธุเด้อ สาธุเด้อ นะครับ พญานาคใหญ่มาก สาธุ สาธุ สวยงามเหลือเกินพี่น้อง ตรงนี้วัดไทย โอ้ย นะครับ นะ เบิร์น อ่า Winya คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง อาจสิยามเว้นสิเห็นภาพชัดกว่านี้เนาะ เบิ่ง เบิ่งเกื้องขึ้นช่วงกลางพอดีเลยพี่น้องเห็นปะ สวยงามมาก วัดไทยนะพี่น้องเนาะ ตรงนี้วัดไทยนะนะ โอ้ย สวยงามมาก ว่าละพี่น้องเนาะ พระสิยาวเนาะ พี่น้องสิเบื่อหน่าย จะเพิ่มเบื่อเด้อ กับผม Winya พาเที่ยวนี่นะครับ ผม Winya พาเที่ยวนี่ สิพาไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆ ไปไสก็สิเก็บภาพแบบนี้ มาฝากพี่ฝากน้องกันได้ชมนะครับ สิได้เห็น ผมเชื่อได้เลยว่า พญานาคจุดนี้นะครับ ต้องมี อ่า บุญบารมีศักดิ์สิทธิ์นะ ผมมีประชาชนเพิ่นมาไหว้ เห็นปะ บางวันพระวันเจ้าเพิ่นก็มา เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ ห้ามเพิ่นห้ามหยังแน่ ห้ามจอดรถทุกชนิดเด้บริเวณนี้เพิ่นห้ามเลยเด้ครับ ทางเข้าถ้ำเอ้ามีทางเข้าถ้ำพร้อมพี่น้องนี่ ทางเข้าถ้ำมีมีถ้ำโอ้โหอืมพี่น้องอาจสิมีถ้ำเนาะนี่เบิ่งดูว้ายนะครับเนาะเห็นบ่สิ่งเหล่านี้เวลาสิตัดว่าสิไอ้หยุดคลิปนะครับว่าสิหยุดคลิปไว้นะครับก็เลยบ่กล้าหยุดนะครับเลยเห็นแล้วเลยสวยงามก็เลยเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เสาหลักเมืองบาดาลอาที่ถูกนี่เห็นบ่นะครับครับกับผม Winya พาเที่ยว เป็นบุญนะครับที่ได้มามาในสิ่งเหล่านี้ก็ได้เห็นนะครับ ก็ได้เก็บภาพเหล่านี้ไปฝากพี่น้อง พี่น้องได้ชมคงสิอ่า ดีใจนะครับ ได้ชมแบบนี้นะครับมึงดูแสดงว่ามีประชาชนผู้เพิ่นบินบนบานศาลกล่าวใดนะครับนะ ทางขึ้นกับถอดรองเท้านะครับ จุดนี้ โอ้ยประเทศงามมากสาธุ สาธุนะครับ สุดยอดป่ะพี่น้อง สุดยอดมากนะครับ ผม Winya พาเที่ยว รู้สึกว่าได้ชมแล้วปิติในใจนะรู้สึกว่าได้มาเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับ ประทับใจเป็นบุญวาสนาที่ได้มาไหว้นะครับมื้ออื่นหรือคลิปมื้ออื่นคลิปต่อจากนี้ไปนะครับ Winya พาเที่ยวสิมาเลาะยามกลางเว็นให้พี่น้องเบิ่งนำว่าบรรยากาศยามกลางเว็นเป็นจั่งใดแน่ในจุดนี้นะครับนะมื้อเช้าออกจากที่พัก กินข้าวกินน้ำแล้วอาจจะมาหรืออาจจะมาเลาะก่อนจะไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางกลับ อาจจะพาพี่น้องเบิ่งสถานที่ต่างๆ ตรงไหนที่สวยงามนะครับเนาะครับคลิปนี้ Winya คิดว่าคงได้มีประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนที่ติดตาม เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับเบิ่งติดตามคลิปต่อไปว่า Winya พาเที่ยวสิพาพี่น้องไปเที่ยวไสจั่งใดนะครับเนาะนะครับ คลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับคอยติดตามคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ